สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ส่ง Super Thanks กดปุ่มขอบคุณแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาให้ด้วยนะคะ ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ โอเคกำลังเป็นหัวข้อ topic ในโซเชียลตอนนี้เลยก็ได้นะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพิธีเปิดโอลิมปิกทั้งๆที่ผ่านไปก็หลายวันแล้วเนาะแต่ก็ยังเม้นกันยับไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะ ทั่วโลกค่ะเพราะล่าสุดอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะคะ ทาง YouTube ของช่องโอลิมปิกเองก็ได้เอาวิดีโอพิธีเปิดโอลิมปิกปารีสเกมครั้งนี้ออกไปแล้วด้วย เพราะว่ามันมีประเด็น topic ที่หลายๆท่านก็เห็นแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจไม่ใช่แค่เมืองไทยนะต้องย้ำก่อนว่าทั่วโลกนะถึงกับเกิดคำกล่าวที่ว่าปารีสกำลังท้าทายระบบอยู่หรือเปล่าอ่ะไม่รอช้าค่ะเรามาดูคอมเมนต์จากทั่วโลกกันเลยละกันนะคะมาเริ่มกันเลยที่คอมเมนต์แรกจากอเมริกา อเมริกาบอกอย่างนี้นะคะตกลงคนอ้วนๆสีน้ำเงินน้ำเงินนั่นน่ะมันเป็นตัวอะไรกันแน่อ่ะก็คือเนี่ยค่ะก็เป็นหนึ่งในโชว์พิธีเปิดนะคะถัดมาคอมเมนต์ที่2จากประเทศอังกฤษค่ะบอกว่าจินตนาการของชาวฝรั่งเศสลึกล้ำมากๆของต้องบอกก่อนว่าฝรั่งเศสนี่เป็นเมืองแห่งศิลปะและแฟชั่นเนอะของโลกใครอยากจะไปดูศิลปะงานแฟชั่นสวยๆงามๆต้องไปที่ฝรั่งเศสเป็นหนึ่งในที่ปักหมุดที่ทุกคนต้องไปเนอะเพราะฉะนั้นอารมณ์เขาจินตนาการเขาความคิดเขาจะสร้างสรรค์ล้ำเลิศมากๆในระดับโลกนะถัดมาจากญี่ปุ่นค่ะมาถึงเอเชียเราบ้างความรักในมุมมองของชาวปารีสลาแล้วซึ่งเพศเชื้อชาติและจำนวนเขาพูดนี่ต้องคิดดีๆนะคะเขาบอกลาแล้วซึ่งเพศก็คือไม่จำกัดเพศและในเรื่องของความรักเพศไหนจะรักกันก็ได้นะคะไม่จำกัดเพศและเชื้อชาติอันนี้แน่นอนเห็นมานานและคนประเทศนี้จะรักกับประเทศนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นเรื่องปกติส่วนไอ้คำสุดท้ายเนี่ยจำนวนแปลว่าอะไรรู้ไหมคะเราต้องคิดนะคนญี่ปุ่นพวกนี้เขาเป็นประเทศพัฒนาแล้วเขาพูดอะไรเราต้องคิดนิดนึงจำนวนถ้าให้เอตีความชาวญี่ปุ่นคนนี้น่าจะหมายถึงเรื่องราวความรักไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของคนสองคนอีกต่อไปแล้วจะ3จะ4จะ5ก็แล้วแต่รสนิยมและความชอบหรือว่าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคอมเมนต์จากคนญี่ปุ่นครั้งนี้ก็มาถกกันได้นะแต่เอคิดอย่างนี้ถัดมาจากรัสเซียกันบ้างค่ะ ไม่มีวันให้ลูกชายดูเด็ดขาด เกรงว่าลูกชายจะไปคุยกับเพื่อนหนุ่ม <laughs> ปกติเราจะชินกับคำว่าเพื่อนสาวเนอะ ต้องเพื่อนสาวสิ ใช่ใช่ใช่ เกรงว่าลูกชายจะไปคุยกับเพื่อนสาว แต่จริงๆเป็นหนุ่มอ่ะ ก็คือนั่นแหละ กลัวว่าลูกจะไปเป็นเกย์ นะคะ ถัดมาจากซาอุอาระเบียกันบ้าง อินเดียไม่น่าจะทำได้นะ อันนี้เอไม่เข้าใจว่าทำไมประเทศซาอุคนนี้ต้องไปพูดถึงอินเดีย นะ อันนี้ไม่ get เหมือนกัน ถ้าใคร get ก็มาแชร์กันได้ ถัดมาจากกรีซกันบ้างค่ะ โอ้ my god เราเพิ่งดูอะไรจบลงไปเนี่ย พวกนี้มันเป็นปีศาจหรือว่าสัตว์ประหลาดอะไรกันนะเนี่ย ถัดมาจากเนเธอร์แลนด์ค่ะ ถึงเวลาคว่ำธงโอลิมปิกแล้ว จากเอเชียนะคะ เกาหลีค่ะ นี่ขอแก้ข่าวหน่อยนะ เกาหลีใต้ไม่ได้เป็นของเกาหลีเหนือ ฝรั่งเศสต้องออกมาขอโทษในกรณีนี้ด้วย อันนี้เป็นฉากตอนไหนเหรอคะ ใครดูแล้วนะ มาร่วมแชร์กันได้ เอก็ดูหลับๆตื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูเป็นบางฉากเท่านั้น มันมีฉากที่สื่อไปว่าเกาหลีใต้เป็นของเกาหลีเหนือด้วยเหรอ จากเนเธอร์แลนด์ค่ะ เพื่ออนาคตของมวลหมู่มนุษยชาติ โลกเรากำลังเข้าใกล้จุดอันตรายแล้ว ก็มันอาจจะนะ ให้มองเป็นศิลปะก็ได้ แต่ถ้าใครมองแบบความเป็นจริงของโลกมันก็ดูน่ากลัว นะ มันเปลี่ยนไปเยอะอะว่างั้นเถอะจากโชว์พิธีเปิดครั้งนี้ อ่ะ ทีนี้เรามาลองดูความเห็นคอมเมนต์จาก ทางประเทศเจ้าภาพกันบ้าง ตัวแทน ของฝรั่งเศสค่ะ ฉันน่ะเป็นคนฝรั่งเศสนะ แล้วก็อยากจะขอโทษจากใจไปยังชาวโลกทุกคนด้วย อ่ะ นะคะ ถัดมาจากตุรกีค่ะ เป็นพิธีเปิดที่ห่วยแตกที่สุดที่เคยมีมา <laughs> ก็แล้วแต่มุมมองอะนะคะ ถัดมาจากอินเดียค่ะ อินเดียบอกว่า นี่เป็นพิธีเปิดที่สวยที่สุดในศตวรรษที่ 21 นี้เลยนะ แล้วก็ทำยากด้วยนะ ปารีสงดงามที่สุด <laughs> ชาวอินเดียคนนี้คงจะรักในศิลปะ ถ้าใครที่ชื่นชอบศิลปะและมีหัวคิดสร้างสรรค์ก็คงจะรับได้กับโชว์พิธีเปิดในครั้งนี้นะคะ แต่ถ้าใครมาทางวิทยาศาสตร์ หรือว่าเป็นกลุ่มชายแท้ก็อาจจะยากนิดนึงที่จะต้องมาดูโชว์อะไรอย่างนี้นะ อ่ะ ถัดมาจากประเทศคิวบากันบ้างค่ะ ไม่เคยพบเคยเจอแดนเซอร์ที่ไม่มืออาชีพมากขนาดนี้มาก่อนในชีวิตฉันเลย นะ คนนี้อาจจะเป็นอาชีพแดนเซอร์หรือเปล่า คงคิดว่าตัวเองแดนน่าจะมันกว่านี้นะคะ ถัดมาจากนิวซีแลนด์กันบ้างค่ะ โคตรทุเรศเลยอ่ะ พระเจ้าโปรดช่วยชาวฝรั่งเศสด้วย เพราะว่าไม่มีใครช่วยฝรั่งเศสได้แล้ว ถัดมาจากซีเรีย โลกนี้มันท่าจะบ้าขึ้นทุกวัน นี่มันโคตรน่ากลัวเลยนะเว้ย น่าละอายแล้วก็สะเทือนใจที่สุด เนี่ยมันสื่อถึงการไม่เชื่อในพระเจ้า ผู้ไถ่บาป ถัดมาจากสวีเดนค่ะ โหยโชว์นี้นะมีช่วงที่ทำให้ช็อกเยอะๆมากเลยอะมีแต่ชาวฝรั่งเศสที่สนุก แล้วก็ดื่มด่ำไปกับความสวยงามและศิลปะในครั้งนี้ นะคะ อันนี้เป็นตัวแทนชาว Southeast Asia ป่ะ ตะวันออกเฉียงใต้เวียดนามค่ะ ทำไมเอาแต่ตำหนิเหล่าเซเลบจากฟากฮอลลีวูดอ่ะ น่าจะเม้นกันในเรื่องกีฬามากกว่านะ ผิดหวังที่สุด พูดกันไม่มีวันจบหรอก อันนี้ก็ว่าไป ถัดมาจากประเทศเยอรมันกันบ้างค่ะ เป็นพิธีเปิดที่ห่วยที่สุดตั้งแต่ดูมาเลยอะฝรั่งเศสควรจะละอายใจบ้างนะ ที่เอาขยะมายุ่งเกี่ยวกับโอลิมปิกและโลกใบนี้ โอ้โห ด่าแบบ ผู้ดีมะก็ผู้ดีนะ เยอรมันนี่เขาเป็นประเทศนะ พัฒนาแล้วอันดับต้นๆของโลกเขาก็นะ เจ็บอะ ถัดมาจากเดนมาร์กกันบ้างค่ะ นรกคงดีใจอะที่ได้เห็นเหล่าปีศาจออกมาเพ่นพ่านในพิธีเปิดโอลิมปิกฝรั่งเศสครั้งนี้ ฝรั่งนี้ลอง จะด่าอะไรขึ้นมาก็แซ่บเหมือนกันนะคะ อ่ะทีนี้เราข้ามมาดูฝั่งทางด้าน เมืองจีนกันบ้าง อันนี้จากมณฑลกวางซีนะคะ เขาเปรียบมา สำหรับงานโอลิมปิก 5 ครั้งที่ผ่านมาเลยนะ เขาให้ยกให้เอเธนโอลิมปิกเป็นเหมือนดั่งแดนเทพเจ้า ปักกิ่งโอลิมปิกนะคะ ก็คือประเทศจีนเองเนี่ยเปรียบเหมือนแดนสวรรค์ ส่วนลอนดอนโอลิมปิกที่จัดขึ้นที่ลอนดอนเขาเปรียบให้ว่าเป็นโลกมนุษย์ โอลิมปิกที่จัดที่ญี่ปุ่นเขาเปรียบว่าเป็นแดนนรก และโอลิมปิกครั้งนี้ที่จัดที่ปารีสเขาเปรียบให้ว่าเป็นแดนปีศาจ ก็คงกวางซีคนนี้ก็คงแบบ รับไม่ได้กับ พิธีเปิดในครั้งนี้นะคะ แต่ก็ด้วยเรื่องราวทางด้านการเมืองสู้รบอะไรกันมาแต่โบราณด้วยกับทางญี่ปุ่นนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันดีทางหน้าประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นกับจีนก็เลยจะไม่ค่อยถูกกันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะ ก็เลยเปรียบเทียบมาเป็นอย่างนี้อ่ะ ถัดมาจากหูหนานกันบ้างค่ะ บอกงี้ การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปารีสเนี่ยสวยงามมากๆ เป็นการยกย่องบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ แล้วก็เหตุการณ์สำคัญมากมาย รวมถึงเทพของจีนก็มีอยู่ด้วยนะ ก็อยากจะให้เห็นว่า ทุกประเทศอะค่ะก็มีทั้ง คนเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย อย่างคลิปก่อนที่เอทำไปใช่ป่ะบางคนอาจจะมองว่าคนจีนน่ะชอบเหยียดชอบดูถูกแต่ว่าก็เอก็ต้องขอบอกก่อนว่าไม่ใช่ทุกคนในประเทศจีนที่จะชอบเหยียดชอบดูถูกมันก็เหมือนนะแต่ละประเทศก็มีทั้งคนที่นิสัยแตกต่างกันไปมันขึ้นอยู่กับว่าคอมเมนต์แต่ละคนอะความคิดเห็นของแต่ละคนมันเป็นยังไงกันมากกว่าอย่างคนนี้เขาก็ยกย่องนะว่าโอลิมปิกที่กรุงปารีสครั้งนี้เขาถูกใจมากๆแล้วก็ทำดี จากเหอเป่ยค่ะบอกว่า ใช่ใช่มันมีเทพองค์นึงเหมือนซัวเจ๋งเลยในไซอิ๋วอ่ะ นะคะ จากซานซีค่ะ ว่าไปอะนะวัฒนธรรมของแต่ละชาตินี่มีความสำคัญมากจริงๆนะคะก็คือพิธีเปิดครั้งนี้มันทำให้ได้ รู้ประวัติศาสตร์แล้วก็รู้ความรู้สึกนึกคิดมันถ่ายทอดออกมาได้หมดเลยอะ ว่าแต่ละชาติแต่ละประเทศที่เขาจัดเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกเนี่ยเขาจะสื่อถึงอะไรมันแสดงออกมาได้เลยนะ ผ่านทางพิธีเปิดทางศิลปะที่เขานำเสนอพวกเรานี่แหละ ถัดมาจากซานตงกันบ้างค่ะ สักวันหนึ่งนะฉันจะไปปารีสด้วยผลงานประติมากรรมที่โด่งดังไปทั่วโลกแล้วก็จะประกาศไปเลยว่าฉันมาจากซานตง คนนี้เจ๋งก็คือใครที่คลั่งไคล้ในเรื่องของศิลปะเนี่ยก็จะต้องมีปารีสเนี่ยเป็นจุดหมายอันดับหนึ่งที่จะต้องไปให้ถึงให้ได้ใช่ไหม ถ้าจะมองให้เป็นศิลปะเขาก็จะชอบกันมากนะคะกับการจัดพิธีเปิดครั้งนี้ ถัดมาจากไหหนานกันบ้างค่ะบอกว่า หลงคิดว่าพิธีเปิดในโตเกียวอ่ะจะไม่มีใครสามารถแซงหน้าได้แล้วนะนึกไม่ถึงว่าจุดจุดจุด นั่นก็หมายถึงว่าครั้งนี้ทำดีค่ะแซงหน้าโตเกียวในความเห็นของคนนี้นะเห็นไหมก็ไม่ใช่ว่าคนจีนจะดูถูกอะไรอย่างเดียวนะเขาก็แบบเป็นความคิดความนึกเห็นของแต่ละท่านไปเลยนะ จากเสฉวนค่ะเสฉวนบอกงี้ รอดูพิธีก็โทษนะคะรอดูพิธีปิดก่อนดีกว่าแล้วค่อยพูดตอนนี้มันเร็วไป อ่ะก็แสดงว่าฝรั่งเศสเขาทำสำเร็จแล้วนะเขาทำให้คนอ่ะรอดูพิธีปิดเขาได้อ่ะและเชื่อไหมไอ้ตั๋วพิธีปิดเนี่ยอาจจะขายโซเอาหรืออาจจะขายโซเอาตั้งแต่ตอนนี้แล้วก็ได้นะ มันทำให้คนน่ะ เขาหันกลับมาดูโอลิมปิกแล้วก็พิธีเปิดพิธีปิดถ้ามันจะธรรมดาทั่วไปไม่มีคนกล่าวถึงเปิดก็เปิดไปเปิดแล้วก็จบแล้วก็ดูกีฬากันไปมันก็ต้องรู้นะคนสมัยนี้เขาชอบอะไรที่มันแปลกใหม่อ่ะ ใช่ไหมพิธีเปิดโอลิมปิกก็แบบดูมาหลายรอบแล้วหลายครั้งแล้วอะถ้าจะมาโชว์แต่วัฒนธรรมมันก็เซ็งอ่ะเนาะมันมาโชว์อย่างนี้บ้างก็ทำให้เนี่ยแสดงว่าเขาทำถึงแล้วนะคะคนรอดูพิธีปิดใช่ไหมก็อยากจะรู้ว่าตอนพิธีปิดมันจะเจ๋งเหมือนตอนเปิดเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจะมีลูกเล่นอะไรอีกหรือเปล่าว่างั้นเถอะ ถัดมาจากปักกิ่งค่ะ ปักกิ่งบอกว่า เราว่าของโตเกียวสนุกกว่านี้นะ อ่ะ เห็นไหมก็จีนกับญี่ปุ่นก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องแบบเคืองกันไปหมด ไม่ชอบญี่ปุ่นไปซะทั้งหมดนะ ถัดมาจากซินเจียงค่ะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าวัฒนธรรมของเราจะต่างกันได้ขนาดนี้เลยเหรอ เหอหนานเข้ามาอธิบายค่ะ คนในประเทศตะวันตกเองก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกัน วัฒนธรรมตะวันออกกับตะวันตกมันต่างกันมากอยู่แล้ว แต่คิดว่าศิลปะและสุนทรียภาพมันไม่น่าจะต่างกันได้ขนาดนี้เลยนะ ส่วนตัวคิดว่าพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ลอนดอนครั้งก่อนสนุกกว่า ก็ว่ากันไป แล้วก็มาจบกันที่คอมเมนต์นี้นะคะ จากเจียงซูค่ะบอกว่า ตอนฉาก The Last Supper อะโป๊เลยอะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครได้ดูพิธีเปิดโอลิมปิกที่ปารีสครั้งนี้บ้าง เข้ามาร่วมคอมเมนต์กันได้นะว่าเห็นเหมือนเห็นต่างยังไงกับทั่วโลกกัน แต่ไม่เห็นมีคอมเมนต์ตัวแทนชาวไทยเลยนะ ไม่เป็นไร ชาวไทยมาคอมเมนต์กันได้ที่คลิปวิดีโอนี้แล้วกันใต้ล่างนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวอะไรก็มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ